ย มาอยู่อีหยังในนี่เนาะ โอ้ย ตาย เป็นหยังเนาะบัดเนี่ย เป็นหยังเนาะบัดเนี่ย โอ้ย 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 เมาเหล้าห่ามึงเอ้ย
你别笑。